ใช่
อย่าคนที่ทางภาพอยู่คนที่ถ่ายรูปอยู่
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนนะครับมื้อนี้คลิปพ่อก็คือลาบงัวครับ แต่ว่าเป็นสุกเล็กงัวแล้วล่ะตั้งแพนกล่องให้เบิ่งมาหันคือมื้อนี้มาหาแฟนคลับครับซื้อเนื้อนะครับซื้ออะไรทุกอย่างมาแล้วนะครับ แฟนคลับเพิ่นอยากกินนะครับ แฟนคลับมื้อนี้จากทางไหนครับ
กาฬสินธุ์ครับกาฬสินธุ์ครับ
กาฬสินธุ์ครับผม
แม่นครับผมครับ
นุ่มหยังก่อน
ลงมาเขื่อนลำปาวครับผม
หนุ่มเขื่อนลำปาวติ้งหน่องติ้งหน่องนะครับ
ครับสวัสดี ครับผม
ตากล้องแพนมานี่จังหน่อยนะครับแพนมานี่บอกเพื่อนเนี่ยสูตรกาฬสินธุ์นี่ใส่หยังเนี่ย
บ่มีหยังมากมายครับพี่น้องครับ
ครับผมใส่หยังเนี่ย
ส่วนหลายก็อันดับแรกก็ใส่หม้อก่อนครับ
ใส่หม้อ
ครับผม
ครับผม
บ่ก็เอาเครื่องในเลือด เนื้อตับใส่นำกันครับ
ครับปรุงได้ป่ะนี่ปรุงได้ป่ะนี่
แล้ว วิธีปรุงอันดับแรกเอาเลือดลงก่อนครับ
ครับผม
เลือดลงไว้เพื่อให้เนื้อมันจะกลมกล่อมแน่จังน้อยให้มันเข้ากันนะครับ
ครับผม
แล้วแต่ละสูตรนะครับผม วันนี้ตามด้วยน้ำเพื่อครับน้ำอีเพียบ้านเฮาครับ
ขี้เพี้ยนี่สดๆหรือว่า
แม่น ต้องเอามาต้มก่อนครับต้มจากเตานี่ครับต้มก่อนครับผม
โอ้ ขี้เพี้ยต้มใส่จังหน่อย
แม่นครับต้มใส่น้อย
ครับมักผมใส่หลาย
ครับเลือด แม่นมักผมใส่หลาย มักผมหน่อยใส่หน่อยนะครับ
ครับเอาวันนี้ปรุง
ครับผมมีอย่างไรครับก็เอาเลือดครับเพียใส่ให้มันเข้าคุกกี้เข้ากันให้มันหมักคล้ายๆเขาหมักเนื้อนะครับผมประมาณทำนองนี้ครับ
ครับ
สูตรกาฬสินธุ์เป็นสิ
โอเคโอเคโอเค
ต่อไปตามด้วยบักพริกบักไผ่ครับผักเนื้อยังใส่นำกันบ่ต่างกันครับผม
ครับข้าวคั่ว
แม่นครับ
ใส่มือหนีบ่
ครับบ่ปานใดครับแล้วแต่ผู้มักครับ
บ่ไปไหนเนาะ อ๋อพริก
ครับ
มันหนีบ่
อันนี้คือบ่ปานใดครับอันนี้ก็คือพริกมันเอาครับผมอันนี้เผ็ดครับสุดยอดครับผมสูตรเอง
โอ้ สูตรพริก นะครับที่มันเตรียมเครื่องไว้แล้ว
แม่นครับแม่น
นะครับเครื่องไว้แล้ว
เตรียมไม่หมดแล้วครับเหลือแต่แค่ปรุงครับ
อันนี้ผักกินกับมันวะ
ผักกินกับครับอันนี้คือสดๆจากไร่เลยครับผม
โอ้โอเค ตากล้องครับปาดีมาเบิ้ง มองนี้นะครับ นี่หนุ่มแดงสีเกียรติหนุ่มแดงสีสะเกียรตินะครับ อันนี้คือซอยจุเหมือนไปแล้วจังน้อยพี่น้องเอ้ยนะครับจุขมแก้วตายบ่เรื่องกินเนี่ยพี่น้องคนนึงยังบาดนะ เปิดข้ามยังไงยังบาดนะ
เป็นไงครับเป็นไง
อันนี้ พี่ไพ่ก็เป็นไพ่พงศธร ครับผม
สวัสดีครับเป็นมือหันครับ
มือหันนะครับ มีผู้บ่มักของดิบก็มีพี่น้อง
ล้วนกันละสิ
ล้วนนะครับล้วน
ต้องขอโทษขออภัยกับคนที่บ่กินดิบนำ
ต้อง จังพี่ไพ่บอกนะครับขอโทษขออภัยครับคนบ่กินดิบนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างบางตอนนะครับเดี๋ยว จะสต็อปจังน้อยแล้วก็รอตอนปรุงเด้อนะครับผมโอเคครับ โอ้ ครับวันนี้พี่น้อง วันนี้บางหันคือวิธีการเฮ็ดสดนะครับอันนี้สิขันเวลาโดยการที่ว่าสูตรล้วนบ่
สูตรล้วนครับสูตรล้วนกาฬสินธุ์ครับ
ครับ สูตรกาฬสินธุ์เป็นยังไงครับ
บ่มีอย่างไรครับ เอาแค่ใบมะกรูด น้ำปลาผงนัว ประมาณนี้ครับตะไคร้นิดหน่อยเพื่อให้ความกลิ่นหอม
อ๋อครับ
ครับผม
บ่ต้องใส่น้ำ
บ่ต้องใส่น้ำครับเดี๋ยวน้ำมันสิออกมาเองแบบนัวๆครับน้ำนัวของเนื้อเองครับ
สิเป็น กลมกล่อมออกไปเลย
แม่นถูกต้องครับผม
โอ้นี่คือบอกสูตรนิดนึงนะครับสำหรับคนที่แบบเฮ็ดแบบง่ายๆนะครับ
เฮ็ดให้เนื้อมันนุ่มขึ้นนะครับเวลากินมันบ่แข็งกระด้างคือเอาน้ำใส่นะ
ครับแล้วก็ไปจิ้มกับน้ำจิ้มกันบ่จิ้มน้ำจิ้มก็สามารถกินได้เลย
กินได้เลยครับ
โอเคครับโอเคครับพอกันมองกินดิบแล้วนี่น้องเด้อ ครับพี่น้องเมื่อหันบอกวิธีการปรุงการหยังไปแล้วล่ะนะครับปรุงแล้วแล้วพี่น้องเอ้าตากล้องเบิ่งใกล้ๆเอ้ยซกเล็กอันบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยนะครับ
อันนี้ยัง
อันนี้คือน้ำจิ้ม
จิ้ม
น้ำจิ้มโอ้ยครับน้ำจิ้มคือไว้ล้วนนะครับนี่ล้วนล้วนจักหน่อย ครับผม
ที่นี่ย่างบ้าง
มีย่างพร้อมนะครับนี่คือนั่นบานี่เอา เฮ็ดแล้วแล้ว นะครับแป้นครับเป็นเฮซูกิน เนาะซิมในกะมังในเนาะพี่น้องเนาะเอา ตากล้องเบิ่งใกล้ๆดูเอา ผักแก่เลี่ยนแล้วเนี่ยพี่น้องเอ้ย คือว่า กลมกล่อมมือนี่นะครับ โอ้กินทั้งเนื้อมาบอกว่า
ครับผม
มาไปหน่อย เพิ่นสิว่าเฮ็ดแล้วบ่กินเดี๋ยวซิมเนี่ย
อันนี้ลาบ ก้อยกาฬสินธุ์น้อยนะ
ครับ
ภาคเหนือ
ลำปางเด้อ
ภาคเหนือเอิ้นหยังก่อน
ภาคเหนือเขาเอิ้นลู่ครับภาคเหนือเขาเอิ้นลู่ แต่ว่าของอีสานเขาเอิ้นซกเล็ก เพราะว่ามันไม่เลือด เอาเลือดหลายๆเน้นหลายๆเบิ่งครับเนี่ย เดี๋ยว เน้นๆครับบักพริกข้าวคั่วครับสมุนไพรนี่แหละเบิ่งครับพี่น้อง
เสียบ
โอเคป่ะ
มาลองเบิ่ง
เอานุ่มจิม
ครับครับครับ
กับทีมงานเก่าไปกินลาบเป็ด
ครับผม
แต่มื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศ ขาดยังบ่
น้ำ
โอ้
ย เบิ่งกันน่ะ
น้ำโคก
มันแซ่บอยู่แม่นบ่หมูเจ้ากินแล้ว
นุ่มแดงนุ่มแดงสีเกียรติล่องมึงครับเบิ่งยังไง
มันก็ผู้เก่าล่ะครับ ก็มาน้ำเพิ่นล่ะ เพิ่นว่า สิพามากิน ลู่เพิ่นว่าเนาะ ลู่แนวใดผมเห็นเฮ็ดพัวลู่จังซี่ก็ว่าซกเล็กแล้วเนาะเอ้ากินเบิ่งก่อนน่ะ คันบ่ได้กินอย่าฟ้าวตายเด้อพี่น้อง
ที่ดีสุดตัวได้กินข้างปลา
ว่าน้ำร้องคอก่อน
เอาสิพี่น้องคือว่า
ปลาอย่างนั้น
มื้อนี้ก็คือเป็นบรรยากาศแบบ เขาคั่วจังหน่อยนะครับเขาคั่วจังหน่อยแล้วก็ เป็นบรรยากาศคือลาบนี่คือว่ากระมังซะเนาะ นะครับเป็นลาบกระมังก็จังไดก็ฝากพี่น้องเด้อ
มันสิมีย่างใส่พร้อม
อ๋อสิมีย่างใส่พร้อมนะครับจังไดก็
อย่างใส่ให้มีทองมัน
ไอ้ฝากพี่น้องนะครับฝากพี่น้องก็คือกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ บวกกด
ซับตะไคร้
Subscribe ให้นำเลยเด้อ
Subscribe ให้นำเนี่ยเด้อ
เอาพี่น้องพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ
ดังแสงงานนี่